ไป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 
กด X กูกด X
กดดิ
เราจะเอาอะไรวะ
ขี้ขวาเออเอากูซ่อนว่ะกูซ่อน
เอากูเป็นอีกแล้ว
เย้
กูได้ซ่อนแล้วกูได้ซ่อนแล้ว
กูเป็นอีกแล้ว
ไปแล้วไปครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเชี่ยโคตรใหญ่เลยสัตว์
เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ
โอ้ my god ให้เวลาเยอะกว่านี้ได้ไหมอะ
เออ
ให้เวลา
วิกูไป
เฮีย
คนหานะครับ
เปิดอะไรเนี่ย
เชี่ยแม่ง
ให้เวลาได้คนหานะครับโอ้ชิต
กูซ่อนแล้วกูซ่อนแล้วกูซ่อนแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
กูบอกได้ไงโคตรใหญ่เลยเหี้ย
หาทำจัดอะ ไม่เอาหน่าเพื่อนไม่เอาหน้าเพื่อน
เดี๋ยวโดนกูซวยตูดไอ้พวกไอ้เหี้ย
ออกไปได้แล้วเพื่อน
มึงรอเลยไอ้สัตว์ กูหาก่อน
เดี๋ยวตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
มาเถอะมาเถอะ เออเจี๊ยบ
ไหนว่ามันแอบไหนวะ
เออเจี๊ยบไปทางนั้นแหละเพื่อน
เออมาที่นี่แหละมาที่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
มาที่นี่มาที่นี่ถูกแล้วถูกแล้วมาที่นี่แหละ
มาทางนั้น ไม่ใช่ถอยมาถอยมาเออนั่นแหละตรง
ไปอีกพี่ไปอีกเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เยี่ยมจะเลี้ยวไปทำไมวะ
เออนั่นแหละเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปไหนของมึงวะเนี่ยเจี๊ยบโอ้โห
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนอ่ะนั่นแหละนั่นแหละอยู่ตรง
กูเห็น
หนีดิไอ้เหี้ยกูหนีดิไอ้เหี้ยกูหนี
นั่นแหละ
กูเห็นแล้ว
ดิไอ้สัตว์กูหนีดิกูหนีดิไอ้เหี้ยกูหนีดิ
มึงจะไปมึงจะไปไหน
กูบอกแล้วเยอะเลยแล้วแหละเพื่อน
อย่าอย่า
หนีกูไม่รอดแล้ว
อย่า อย่าอย่า
มึงหนีกูไม่รอดแล้ว
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย มัน หายไปไหนแล้วนะ หายไปไหนแล้วนะ
หายตัว หายตัวคาบุย
หายไปไหนแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไล่กูต่อเลยเยอะ
ไปไหนแล้ววะ
ตาย ตาย
ไปแล้ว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 
ตายไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนล่ามันก็ล่าไม่ได้เดี๋ยวไม่วิ่งหนีเลยอย่างเงี้ย
มึงจะเลิกมึงจะเพิ่มกำลังพลไม่ได้แล้วเว้ยมึงจะสกัดเงาไว้ออก
ไปแล้วกูไม่ได้วิ่งหนีกูวิ่งโคตรช้าเลยเพื่อน
เฮือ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 
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงแถวนี้
เฮือเฮือ
กูได้ยินเสียงแถวนี้
ไหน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 
ทางไหน
มึงคิดไปเองนะเพื่อน
กู ได้ยินจริงๆ
ไหนไหนมันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
กูได้ยินเสียงแถวนี้
มึงคิดไปเองนะเพื่อน
เฮ้ย กูไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ เฮ้ย
กูอาจจะอยู่ตรงนู้นก็ได้หรือกูอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ กูไม่เห็นมึงเลยวะ
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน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 
อ๋อไม่กูตกใจกูตกใจกูตกใจเขียนเขียน
ตาฝาดพี่ออมขึ้นไปไหนพี่
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้ยมึงเห็น
เรียบร้อยขึ้นไปไหนพี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
พี่เวฟกูตาย
คือมันเห็น
โดน
ต่อหน้า
บอก
กูสกัดเงา
กูได้
ต่อตา
เรียบร้อย
แล้วบอก
กูเลย
แล้ว
แล้ว
พี่เวฟตายต่อหน้าต่อตากูเลย
โดนกูสกัดเงาเรียบร้อยแล้ว
โดนสกัดเงา
ไหนวะน้อง ไหนวะน้องไหนวะน้อง
คือกูงงว่ามึงเห็นกูได้ไงกูว่ากูเนียนมากเลยนะเว้ยเฮีย
ไหนวะน้องไหนวะเองอ่ะต่อหน้าต่อตาต่อตาต่อตาไหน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  มึงเรียบร้อยครับพี่
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอาพี่ออมลงมาแล้วอ่ะ ไปไหนแล้ว
เชี่ยมันเห็นเราทุกซอกทุกมุมเลยไงเฮีย
อุ้ยกูเห็นพี่เวฟ
กูแบบกูอุตส่าห์แบบ
กูเห็นพี่ฟ้าขึ้นไปทำไมตรงพี่ออมอ่ะเมื่อกี้อ่ะเอ้า
เนียนแบบเนียนเวอร์อะ
อ๋อเหรอ
พี่ขึ้นไปอีกแล้ว
เชี่ยแม่ง
ไงมันอยู่ไหนวะ
มันรู้สึกจุดเราเลยอ่ะไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอย่าบอกว่าเราจะแพ้อะ
พี่เวฟขึ้นทำไมพี่เวฟ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้จะแพ้
เฮ้ย
เราจะแพ้เหรอ
เฮ้ยไอ้นนท์มันจะชนะว่ะ
มันเนียนจังเลยอ่ะ
ชนะเพียงหนึ่งเดียวซะด้วย
เนียนเกิน
พี่เวฟอยู่ข้างล่างนานยัง
เฮ้ยไอ้ก็เนียนโพด
มึงก็เนียนเกินน้องไอ้เชี่ยเอ้ย
พี่เวฟไปไหนแล้วพี่เวฟลงไปแล้วเหรอ
ไม่อีก10วิ
เฮ้ย
อีก10วิไอ้เชี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมันจะอยู่แถวนี้แหละว่า
เอาจริงดิ เฮ้ย
อีมันอยู่ไหน
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เย
อะโอ้
แพ้ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ชนะว่ะ
้
โอ้โห ใครเป็นคนเลือกด่านฮะใครเป็นคนเลือกด่าน
ชนะครับชนะคร
โอ้จริงๆเลยั
ไอ้สัตว์
บ
ครับ
กูนี่มันด่ามันเล็กไอ้เหี้ยด่ามันเลอะเลยสัตว์
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ เอาบ้านเนี่ย
เออบ้านกำลังดี
เฮา
โอเคกดเริ่มมานะ
บ้านกำลังตึงเลย
กูได้ซ่อนแล้ว
แต่กูหายอีกแล้วเหรอ
แอบแล้วอะ
<laughs>
หายอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหนีไอ้หนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วกูหนีแล้ว
เฮ้ย
แล้วกูเกมไว้ด้วยไงแล้วกูเกมไว้ด้วยไง
อ๋อทีกูทีกู
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเคโอเคโอเคกูได้ที่กูได้ที่แล้วกูได้ที่แล้วกูได้ที่แล้ว
แล้วกูเกมไว้ด้วย
ชิบหายแล้วกูไม่ได้ได้ที่ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไม่ได้ได้ที่ดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไร
เอาไปไหนครับไปไหนครับคนนี้คนนี้คนนี้ไปไหนครับคนนี้
โอ้โหกูตาย
คนนี้ไปไหนครับคนนี้
กูทำไมกูแอบไม่ทันตลอดวะ
เอาแบบเร็วเอาแบบเร็ว
กูไปแล้วกูไปแล้วเจี๊ยบกูไปแล้ว
กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้วกูวิ่ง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 กู
เฮ้ยมันเกินไปเปล่า
เปียกกูไปแล้วกูไปแล้วเจี๊ยบ
วิ่งกูวิ่ง กูวิ่งกูวิ่ง กูวิ่ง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 กูแอบกูเปลี่ยนจุดแล้วกูเปลี่ยนตัวแล้วกูเปลี่ยนตัวแล้วกูเปลี่ยนตัวแล้ว ไอ้เหี้ยดีนะรอบนี้แม่งล็อกของไว้รอบนี้ล็อกของไว้รอบนี้ล็อกของไว้โคตรดีโคตรดี
เชี่ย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  เชี่ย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  โอเคกูไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอเคไอ้เชี่ยกูเนียนแล้วกูเนียนแล้ว
วันนี้แปลกๆยัง
สวยออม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 
กูเนียนแล้ว กูเนียนแล้วกูเนียนแล้วกูเนียนแล้วไอ้เชี่ยกูเนียนแล้วเชี่ย
สวยเพื่อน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 
ไอ้นนท์มันเกิดใกล้ๆกูเฉยๆนะแม่งเอ้ย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเชี่ย
เฮ้ยเว็บไม่อยู่ใกล้กูจัด
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยอยู่ใกล้กูจัด
เชี่ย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  โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
เว็บใจเย็นเพื่อนมีแถวมึงเลยเพื่อนใจเย็นเพื่อนกูกลัวเพื่อนเออเพื่อนกูกลัวเพื่อนกูกลัวกูกลัวกูกลัว
มันเปรี้ยวเราแยกกันดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยแล้วกูเนียนมากเลยไอ้สัตว์
มันเข้าห้องนี้อีกแล้วอ๋อห้องนี้แม่งดูกี่รอบแล้วเนี่ย
ใครจะไปเชื่อว่าจะเนียนขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ย ห้องกูเป็นแม่งเข้าน้อยสุดแล้วไอ้เหี้ยห้องกูอะ มันเข้าน้อยสุดแล้ว
ใช่หรอ
สัมผัสทุกสรรพสิ่ง
ใช่
กูเห็นมันเดินเข้าห้องอะไรห้องอาหารสักอย่างมั้งแม่งหลายรอบละ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้กูเห็นไอ้โดนเดินเข้ามาอีกละ
เออเห็นมันเข้ามาอีกแล้วเนี่
กูเห็นไอ้โดนเดิน
อ้
ยไอ้เหี้ย
เข้ามาอีกละ
าวอยู่แถวนี้แน่เลย
ไอ้เหี้ย เว็บกำลังตับกำลังเข้าไปหาไอ้นนท์น่ะ
แสดงว่าพี่ฟ้าอยู่ห้องนี้เว้ย
เอ้า
ไอ้
นี่ไง
เรียบร้อย
เหี้ย
นี่ไ
เชี่ย
เรียบร้อย
ง
เจี๊ยบ
แม่งเอ้ย
มันเงียบแปลกๆไงกูว่าแล้ว
ไอ้เจี๊ยบก็ไม่รู้ละไอ้เจี๊ยบก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้เจี๊ยบก็ไม่รู้ทีกูแล้วไอ้สัตว์
กูกำลังเนียนเลย
ไอ้เจี๊ยบไม่รู้ทีกูแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกครับ ไม่บอกครับไม่บอก
มันเนียนเหรอวะมันเนียนเหรอวะ
กูเนียนกูเนียนไอ้เหี้ยกูเนียนไอ้เหี้ย ของไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ากูจะดีขนาดนี้ไอ้เหี้ยจริงๆอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ
ไอ้สัส
มันอยู่ไหนวะ
มันจะเนียนได้แค่ไหนกันวะ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบมึงจำได้ตอนที่กูแปลงร่างเป็นกระถางไม้อะแม่งโคตร
มันเนียนได้แค่ไหนกัน
เออ
เหี้ยเลยตอนนั้น ไอ้สัส
มันจะเนียนได้แค่ไหนกันเชียว
ผมเนียนครับผมเนียนผมเนียน
เฮ้ยมันเนียนจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย ทำอะไรอะทำอะไรอะเวฟทำอะไรตรงนู้นอะ
เฮ้ย
อุ้ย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 กูว่าเนี่ยโถงใหญ่นี่มีแน่เว้ย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวรอมันคำรามก่อน
อ้าวเจี๊ยบสวัสดีเจี๊ยบผ่านกลับไปเวฟไปทำไมอะ
ไอ้เหี้ยมันเนียนจริงว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ ไม่ได้ยินกูอีกรอบแล้วเอาทำไมเดินอยู่ด้วยกันทำไมอีกอะสองคนนั้นน่ะเอาเวฟกับเจี๊ยบอะแยกกันละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเจี๊ยบไปทำไมตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย
เจอกูเหรอ
เอ้ย มันเนียนจังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย เอานนท์โดดเดี่ยวทำไมตรงนู้นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันเนียนไปแล้ว
พูดมากว่ะพี่พูดงี้ได้ไงวะฮะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มันเนียนจริงมันเนียนจริง
ขอรับบทเป็น คนเนียน2025แล้วกัน
กูเป็นแล้วไงคือสลับกันว่างั้น
สลับกันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วกัน
เฮ้ยมันเนียนมาก
ขอโทษทีครับผมเนียนนะครับผมเนียนใช้ ทุยไอ้สัตว์ผมเนียนใช้แชมพูยี่ห้ออะไรครับ
ห้องน้ำเว้ยในห้องน้ำ
อ้าวห้องน้ำเหรอ
ก็เหี้ยละ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงใกล้ๆนี่ว่ะ
มันมีเสียงบอกด้วยเหรอ
อันแน่ แน่ แน่แน่แน่
แน่
กูไปช่วยเจี๊ยบหาดีกว่าวะ
แน่
มันอยู่แถวนี้แน่เลย
แน่ใจแน่ใจ
กูก็ว่า <laughs> กูก็ว่าอย่างนั้นว่ะเพื่อน
เฮ้ยเวลา 40 วิเร็ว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 
เอ้ยอยู่ไหนวะเนียนจังวะไอ้เหี้ย
เออมันเนียนจังวะแคบแคบแค่นี้เองอะมันเนียนจังอะเฮ้ย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไอ้เหี้ย
อ้าว
กูเป็นคนหาอีกแล้วเหรอ
ไอ้โดน ไอ้โดน
กูเป็นคนหาอีกแล้ว
เรียบร้อยฮะกูไปแล้วกูไปแล้วเหี้ย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ชีวิตนะครับ19 8 7 6 5 4 3 2 1เจอกู
เรียบร้อยกูซ่อนแล้วกูซ่อนแล้ว
ฮ่อฮ่อ
กูซ่อนแล้วกูซ่อนแล้วกูเนียนมากตอนนี้กูเนียนมาก
ฮ่อฮ่อฮ่อ
กูเนียนมากกูเนียนมากใครก็พูดกันอย่างนี้กันกูเนียนมาก
เนียนแค่ไหนเนียนแค่ไหน
แค่ไหนเรียกว่าเนียน
เนียนแค่ไหนถามใจเธอดู
<laughs> ไอ้สัสเอ้ย
เนียนแค่ไหนถามใจเธอดูนะ
กูแปลงร่างละกูแปลงร่างละ
เหี้ย
ไอ้นนท์เข้าใจความรู้สึกขี้ยังว่าด่านเนี้ยบอกเลยว่าหาโคตรยากอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยกูเห็นใครอ่ะ
ไหนวะกูไม่เห็น
กูเห็นตอนนี้กูเห็นทุกคนละ
กูไปแล้วกูไปแล้วเฮียกูไปแล้ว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 เฮียกูไปแล้ว
โอเค กูรู้แล้ว
ไปไหน
ถ้าตรงนั้นคือไอ้
ไปไหน
ไปแล้ว
ออมแสดงว่า ไอ้ตรงนั้นอ่ะคือมึงแน่นอนเลย
ใช่ใช่
ไปไหน
ใช่ ใช่
ไปไหนกลับมาก่อนไปไหน
ไอ้
กลับมาก่อน
ไอ้ออม ไอ้ออมแม่งร้องตอนไอ้นนท์เดินผ่าน
โอ้โหด่านเฮียนี่ไลบรารี มันโคตรนรกเลยสัตว์
เฮ้ยเอาการ์เด้นใหม่ไป
การ์เด้นเหรออ้าวได้ การ์เด้น
อ่
อ้าวใคร
กูได้หาเว้ยกูได้แอบเจอกู
า อีเวนมันรู้เยอะป่ะ ตรงนี้มันรู้เยอะป่ะ
เฮีย กูได้ที่ซ่อนแล้วเฮีย
เฮ้ยมึงล็อกให้กูดิเฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วครับพี่เวฟ
เฮ้ยกูเห็นคนวิ่งเอ๊ะกูเห็นคนมาวิ่งขยับเอ๊ะ อ้าววิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอ่ะวิ่งไปไหนอ่ะ
<laughs> เอาแล้วเขาวิ่งหาอย่างเมามันเลยทีนี้ส่วนกูก็ชิวๆเฮ้ยกูเห็นใครอะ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  กูเห็นใครอะ ไอ้เชี่ยไม่โคตรไอ้เชี่ยมันอย่างเชี่ยอะไรสัตว์มันอย่างเชี่ยอะไร
ไม่เห็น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 
เป็นใครอะอยู่ไหน
กูเห็นเหมือนกันนะกูเห็นเหมือนกันนะเพิ่งขยับไปล่าสุดใช่ไหมคนที่เพิ่งพูดแบบเพิ่งขยับไปล่าสุดใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะ
เออได้ไงได้ไงใครอะใครอะใครอะ
อันนี้ปะอันนี้ปะ
ใครอะใครอะ ใครอะ โอ้โห
อันนี้ปะอันนี้ปะ
ใครขยับอ่ะใครขยับอ่ะใครขยับอ่ะ
ใครขยับวะใครขยับวะไอ้เชี่ยมันวิ่งวุ่นเลยไอ้เหี้ย
กระโดดปะกระโดดปะ
ไอ้นนท์เหรอ
เออ
เออกระโดดไอ้นนท์อะไอ้นนท์ใช่ไหม
กูเองเว้ยกูเองเว้ย
ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วไง
อยู่ไหนกันวะ
ไอ้เชี่ยมันอยู่ใกล้ก่อน
เออโดนมาโดนอย่าไปโดนอย่าไป
ไอ้เจี๊ยบ เจี๊ยบกูเห็นมึงแล้ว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 เจี๊ยบ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูไอ้นนท์ไอ้นนท์
ไม่กูเห็นมึงจริงๆกูเห็นมึงจริงๆไอ้สัตว์กูเห็นมึงจริงๆเห็นมึงกูเห็นไอ้ต้นกูเห็นไอ้นนท์ไอ้เหี้ยสองคนเลยไอ้สัตว์ คือถ้าไอ้เว็บฆ่าได้กูไปสมบัติล้ำค่านะเหี้ยทางงานนาทีเนี่ย
สมบัติล้ำค่า
<laughs> สมบัติล้ำค่าว่าสั้น
กูรู้ตำแหน่งของพวกมึงทั้งสองคนน่ะไอ้เหี้ยไหมกูเห็นตำแหน่งไอ้เจี๊ยบกูเห็นตำแหน่งพวกมึงทั้งสองคนเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนนท์แม่งไอ้สัตว์ มันจะมาอยู่น้ำพี่อะไรตรงนี้เนี่ย
แม่งอย่างเหี้ย
ไปอยู่จุ่มกันสินะ ไปอยู่จุ่มกันกันสินะ
กูเห็นตำแหน่งพวกมึงสองคนเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เหี้ย
ไอ้สัตว์กูกลัวไอ้โดนไอ้เหี้ย
กูกลัวเหมือนกัน
อย่าอย่า
อย่า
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 เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนกูตีไม่โดนกู
อย่าอย่า อย่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูอยู่สูง
กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ดีนะดีนะกูอยู่สูงกูอยู่สูง
เล่นของที่สูงกูได้ของสูง
เย้ย
ไอ้เหี้ยแม่งใครจะไปเว็บไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบมึงคิดได้ไงมึงอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยเจี๊ยบไอ้เหี้ยกูคาดไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเป็นไงเป็นไงกูสุดไหมกูสุดไหม
โคตรสุดไอ้สัส
แกโคตรสุดอ่ะ
บอกเลยถ้าไอ้เว็บฆ่ากูได้เหี้ยกูจะเห็นมึงกูจะตามล่ามึงคนแรกไอ้เหี้ย
โอ้พ่อกูวิ่งสุดใจเลยกูบอกเลย
ไอ้ไงไอ้ไงสองตัวเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย อันน่า
สองตัวเลย
อันน่า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ใครฝัน
ไล่กูมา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 ไล่กู
นน นนแข็งใจไว้นนแข็งใจไว้นนแข็งใจไว้ นี่ไว้นี่ไว้เออ
มาไล่กู มาไล่กูช่วยกูด้วย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
แม่มึงอะยืนจ้องเลยไอ้เหี้ยแม่งยืนจ้องเลย
กูไม่รู้อ่ะ กูหาไม่เจอคือกู
กูอยู่กับพี่ฟ้าเลยเหี้ย
กูบอกเลยเหี้ยถ้ากู
ไอ้นั่นมันไปไหนวะ
ไอ้นนท์แม่งอย่างเหี้ยไอ้นนท์อยู่นั่นนะนนท์นี่ไว้นนท์นี่ไว้นี่ไว้
กูจะหลุดไอ้เหี้ยกูมาเจอพี่ฟ้าได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยลาสองหอยกูมันไม่ผิดจริง
ไอ้เหี้ยแม่ง กูเห็นไอ้เจี๊ยบเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นน่ะ
กู เหี้ยพี่ เวฟแม่งมองหน้ากูไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่างเหี้ย
พี่เวฟแม่งอยู่ดีๆก็หันกลับมามองหน้ากูไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็อยู่เลยสัตว์
ๆ
โคตรเหี้ย
อยู่ปั๊บแตกลังเลยเหี้ย
แล้วคือจังหวะนั้นแหละวงแตกเลยอ่ะ วงแตกเลยอ่ะ
กูวิ่งไม่ออกไอ้กูวิ่งไม่ออกไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยมันชนะแล้วเนี่ยเวฟ
เออเนี่ย
โคตรหลุดเลยไอ้เหี้ย ไปก่อนนะพี่ผมไปก่อนนะ
แม่งอย่างฮาเลยสัตว์ ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
กูไปแล้ว นนท์ฝากที่เหลือด้วยนนท์
มึงหนีกูไม่พ้นแล้วออมต่อหน้า
ฝากที่เหลือด้วยนนท์ฝากที่เหลือด้วย
พี่ผมนิ่งอยู่ผมนิ่งอยู่
ต่อตากูเลย
ฝากที่เหลือด้วยนนท์ฝากที่เหลือด้วยฝากที่เหลือด้วย
กูบอกแล้ว
ฝากที่เหลือด้วยนนท์ฝากที่เหลือด้วย
กูบอกมึงแล้วออมว่าลาสหอนกูมันเทพ เย็บมึงอยู่ไหนวะ
กูหาอยู่กูกำลังวิ่งไปดักมัน
มันอยู่ตรงทางกูไล่มันอยู่มันจะรอดแล้ว
กูชนะกูชนะกูชนะ
ไม่
<laughs>
แม่งอยู่ไกลกูเกินเนี่ย
ไอ้ กูวิ่งไม่ออกไอ้
กูจะหลุดไอ้เหี้ยกูวิ่งมาหาพี่ฟ้า
เหี้ยมันไม่เหล็กไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเล็งกูไอ้สัตว์ไหม
อย่าง
เป็นไงออม
ไม่รู้ไงกูไม่เห็นชื่อ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดมันตีกูสองรอบไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไปหาที่อื่น
โคตรเชี่ยเลยสัตว์แม่ง
อะไรอะหันไปให้
มาแล้วมาครับ
หันไปไหน
อ๋ออันผิดเหรออ๋อ
เฮ้ย อ๋อหันผิดหันผิดเอานะ
เย่
เย้
ก็
เย้
เย
โอ้โหให้ไป่กูพูดหน่อยดิเฮ้ย เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ผมว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคน
หนุกเว้ยโอ้หนุกเว้ยหนุกเว้ยหนุกเว้ยหนุก
ไปแล้วก่อน
บ๊ายบายเย้เย้
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ